ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบส สุมโน อาศรมไผ่มรกต จังหวัดเชียงรายด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง การทำสมาธิของผู้มีจริตและไม่มีจริต เชิญรับฟังกันเลยครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรื่อง การทำสมาธิ การทำสมาธิ บางคน สงสัยว่าการทำสมาธินั้น จะต้อง มีอารมณ์ อันถูกแก่จริต จึงจะได้ผล ถ้าไม่ถูกกับจริต ก็ว่าจะไม่ ได้ผล เท่าที่ควร แต่การที่เราทำกัน ในอาศรมนี้ หรือสถานที่บางแห่ง ไม่ได้กล่าวถึง เรื่องจริตเลย ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงทำให้บางท่าน ที่ปฏิบัติอยู่ในแนว ของเราเป็นต้น ก็สงสัยว่า เราไม่ได้ปฏิบัติ ในแนวที่ ให้ถูกจริตและหรือ ว่าถึงจริตของคนเรา จริตของคนเรา มัน มีจริต หกประการ จริตนั้น ท่านกล่าวไว้มีหกประการ คือ ราคะจริต โทสะจริต โมหจริต สัทธาจริต วิตกจริต พุทธจริต อันนี้คือเป็นจริตของบุคคลทั่วไป ซึ่งมีจริตไม่เหมือนกัน แท้ที่จริง จริตนั้น มีในทุกคน แต่ว่าจริตนั้น มันออกหน้า หรือเป็นหัวหน้าเขา อันนั้นเขาจึงยกขึ้นว่า คนนั้นมีจริตอันนั้นเป็นปกติ เช่นคนขี้โกรธ ไอ้คนขี้โกรธนี้เขาเรียกว่า โทสะจริต คน ชอบพอ มัก จะ ยินดีพอใจ ในความรัก ความกำหนัด เรียกว่า ราคะจริต คนที่ ลุ่มหลง งมงาย เขาเรียกว่าโมหะจริต คือไม่รู้อะไร เลย ไม่เอาอะไรเลย ก็เป็นโมหะจริต ศรัทธาจริต คือเป็นคนที่เชื่อง่าย ใครพูดอะไรก็ เชื่อไปเลยผิดถูกไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาจริตเชื่อง่าย เขามาเป่าหูทางซ้ายเออก็ฟังก็เชื่อเป่าหูทางขวาก็เชื่อ อันนี้คือศรัทธาจริตเชื่อง่าย วิตกจริต คือเป็นคนที่ตื่นเต้น สงสัยรังเลอยู่เสมอ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ตัดสินผิดตัดสินถูกไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าวิตกจริต ส่วนพุทธจริต คือจริตสุดท้ายที่ว่านี้ คือเป็นคนที่ มักรู้ คือเป็นคนมักรู้ อะไรก็จะรู้ทั้งหมด อะไรก็รู้ทั้งหมด ก็กลายเป็นจริตไป อันนี้ก็ ก็เรียกว่าพุทธจริต นี่คือจริตของบุคคล ทั่วๆไป ทีนี้การเจริญกรรมฐานภาวนา การเจริญกรรมฐานภาวนา ที่เราเจริญนี้ หรือที่บางสำนัก เราไม่ได้เจริญตามจริต เช่นว่าคนมีราคะจริต เราไม่ได้เอาอสุภกรรมฐานมา เจริญ หรือคนมีโทสะจริต ขี้โกรธ ไม่ได้เอาเมตตามาเจริญ หรือคนมีศรัทธาจริต ไม่ได้เอา พุทธสติ มาเจริญ หรือคนมีโมหะจริต เราไม่ได้ยกเอามรณานุสติ มาเจริญดังนี้เป็นต้น แต่เราปฏิบัติ กรรมฐานภาวนา ในแนว ปล่อยวาง คือการทำจิตให้สงบ หรือทำจิตให้ ปราศจากความคิดต่างๆไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งปวง อันนี้ไม่เกี่ยวกับจริต เพราะการทำจิตให้สงบ หรือการทำจิตให้ว่าง หรือการทำจิตให้ล่วงพ้นความทุกข์ หรือดับทุกข์ คือไม่เกี่ยวกับจริต จะว่าไป การทำจิตให้สงบหรือที่เราปฏิบัติกันในยอดธรรมยอดคาถา ก็เป็นยาหม้อใหญ่ เปรียบแล้วก็เหมือนยาหม้อใหญ่ คืออยู่ใน ยอดธรรมยอดคาถาที่เราสวดกันอยู่ทั้งนั้น ถึงจะมีจริตอย่างใด อันนั้นก็เป็นสาขาย่อย หรือเป็นเกล็ดย่อย ไม่จำเป็นต้องเอามาเป็นหลัก ปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติตามหลักของเรา ก็เป็นอันว่า เกล็ดย่อยอันนั้น ก็อยู่ในหลักของเรานี้เอง เพราะหลักของเรานี้ คือมันเป็นยาหม้อใหญ่ คือรักษา คน ให้หายจาก ความทุกข์ ทั้งหลาย <coughs> ท่านผู้ฟังทั้งหลาย กรรมฐานที่ไม่ต้องเกี่ยวกับจริตยังมีอยู่อีก หลายประเภท เป็นต้นว่าการ กำหนดลมหายใจเข้าออก อานาปานสติ อันนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวกับจริต การเจริญพุทโธ หรือบริกรรมพุทโธ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับจริต หรือการเจริญ กรรมฐานห้า ตจะปัญจกกรรมฐานห้า อันนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวกับจริต หรือการ พิจารณาธาตุ ก็ไม่เกี่ยวกับ สมเวฬุวันนี้ ก็ในเมื่อเจริญ ภาวนากรรมฐานตามแนว ยอดธรรมยอดคาถาปล่อยวางทำจิตให้สงบ หรือให้รู้เท่าทัน สิ่งทั้งปวง โดยกำหนดอารมณ์อันใดอันหนึ่ง พิจารณาแล้วปล่อยวางก็เป็นอันว่าอยู่ในนี้ทั้งหมด ศรัทธาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านพระพุทธเจ้าแสดงมาถึงเรื่อง การเจริญกรรมฐานภาวนา ที่ ไม่ได้ยกเอาจริตขึ้นมา ก็ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่าเหมือนยาหม้อใหญ่ ครอบงำโลกทั้งปวง แต่สำหรับจริตนั้น คือ อาจารย์ หรือเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ท่าน แสดงถึงเกร็ดย่อย ในการที่จะนำมาเป็นคู่ปรับหรือการเจริญวิปัสสนา ของผู้ที่มีจริตนั้นๆต่างหาก เช่นว่าคนขี้โกรธท่านว่าให้เจริญเมตตาดังนี้เป็นต้น มันก็เป็นเครื่องปรับกัน เพราะคนขี้โกรธนั้นน่ะ มันฉุนเฉียวไม่นึกถึงหัวอกเขาไม่นึกถึงหัวอกเรา ก็เลย ให้ เจริญเมตตากรรมฐานเสีย ให้นึก ให้เจริญให้เกิดเมตตาขึ้นมา เพื่อมาลบล้างความโกรธอันนั้น อันนี้ต่างหากคือมันเป็นเคล็ดย่อย ฉะนั้นเมื่อ เราไม่ได้เอามาเป็นที่ตั้งแต่เมื่อจิตของเราสงบ จิตของเราสว่างไสว จิตของเราเยือกเย็น ต่อไปเราก็รู้เห็นเอง เราก็มีเมตตาเกิดขึ้นเองโทสะก็ดับไปเอง โดยนัยยะ เพราะฉะนั้นท่านพระคุณเจ้าจึงไม่ได้ แสดงเรื่องจริต ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น วันนี้ กล่าวมาถึงเรื่อง การเจริญกรรมฐานภาวนาโดยเนื้อความย่อๆของผู้มีจริตและไม่จำเป็นต้องจริตดังที่ได้กล่าวมาแล้วขอยุติลงด้วยประการฉะนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ